สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเบนอีกแล้วนะคะ ที่ปรึกษาการขายรถยูสคาร์ที่ศูนย์ บี เอ็ม หาดใหญ่ซอยช่องเขานะคะ วันนี้เบนมีรถ Nissan X-Trail มานำเสนอค่ะ คุณลูกค้าเป็นตัว สองจุดศูนย์ วี นะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อ ปี สองพันสิบหก ค่ะ คุณลูกค้า คันนี้ราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะ เข็มไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะคะ คันนี้ออปชั่นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ มีไฟตัดหมอกด้านหน้านะคะให้ด้วย สีแดงสวยสะดุดตามากๆเลยนะคะ รถสภาพเกรด A เลยค่ะ คุณลูกค้า คันนี้มีรับประกันให้ หนึ่ง ปีเต็มเลยนะคะ สิบสอง เดือนยาวๆเลยค่ะ รถอยู่ในศูนย์ บี เอ็ม หาดใหญ่นะคะ ซอยช่องเขาตรงข้ามกับโรงพยาบาลมอนะคะ ติดถนนใหญ่เลยค่ะ คุณลูกค้า ซอยช่องเขา สามารถเข้ามาชมรถจริงก่อนได้ค่ะ ติดต่อเบนได้เลย ศูนย์หกหนึ่ง แปดหนึ่งเก้า สามหนึ่งห้าเก้า ปรึกษาฟรีได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ เกาะติดถนนแน่นมาก Nissan X-Trail สองจุดศูนย์ วี ปี สองพันสิบหก ขับเคลื่อนสี่ล้อ ประตูด้านหลังเป็นประตูเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังทั้งหมด สี่ จุดเลย มีกล้องมองหลังให้ด้วยค่ะ เจ็ดที่นั่งนะคะ รถครอบครัว เอส ยู วี สีแดงสวยสะดุดตาสีเนี้ยบมากๆเลยค่ะ พามาชมด้านในกันนะคะ ประตูมันล็อกอยู่นะคะ เดี๋ยวไปเปิดประตูก่อน ประตูเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ ประตูฝาท้ายด้านหลังนะคะ มีทั้งหมด เจ็ด ที่นั่งด้วยกัน รถครอบครัว อ่า เดี๋ยวพาไปชมด้านในนะคะ เบาะหนังสีดำ อ่า เบาะปรับไฟฟ้านะคะ มีที่ดันหลังให้ด้วยนะคะ สำหรับคันนี้ เบาะสีดำ มีหน้าจอให้นะคะ มีกล้องมองหลังให้ ถอยจอดสะดวกมากๆเลยค่ะ เข็มไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะคะ รถคันนี้นะคะ ปี สองพันสิบหก พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เปิดปิดฝาท้ายอัตโนมัตินะคะ อ่า เบรกมือนะคะ อยู่ด้านล่าง อ่า นี้เป็นด้านหลังนะคะ เบาะหนังสีดำ มีเจ็ดที่นั่งด้วยกันนะคะ คันนี้ Nissan X-Trail ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ รถปี สองพันสิบหก มาดูกล้องมองหลังกัน อ่า กล้องมองหลังนะคะ แอร์เย็นมากๆเลย แล้วก็ขับนิ่มมาก อ่า สามารถมองเห็นได้ชัดเลยนะคะ ขณะขับขี่ เพราะว่ารถจะสูงนะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อลุยๆเลยนะคะ สำหรับรุ่นนี้ ถ้าใครสนใจนะคะ Nissan X-Trail รถครอบครัว เอส ยู วี ติดต่อเบนได้เลย ศูนย์หกหนึ่ง แปดหนึ่งเก้า สามหนึ่งห้าเก้า นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ